ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ขอบคุณมากเลยนะคะ ทุกคน ปูเห็นไหมคะ สีแดง ปูเยอะมากเลยอะโอ้โห ปูเยอะมากๆเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ เรื่องเล่าในต่างแดน สาวมุกดาหารค่ะ วันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆมาดูปูน้อยๆค่ะ ปูทะเลนะคะทุกคน นี่น้ำลดมากเลยวันนี้ ไม่ได้ไปไหนก็มาเดินเล่นนะคะ บรรยากาศให้เพื่อนๆได้ดูกัน บรรยากาศยามเย็นค่ะ วันนี้เวลาที่ถ่ายนะคะ 4 โมงเย็นนะคะ ออสเตรเลีย time เนาะ ถ้าเป็นบ้านเราเมืองไทยไทยแลนด์ก็ ประมาณเที่ยงนะคะเพื่อนๆ นี่บรรยากาศ แต่ว่าน้ำลดนะ จะมาถ่ายปูให้เพื่อนๆดู อันนี้เป็นหอยนางรมนะทุกคนค่ะ จะลงไปยังไงเนาะบัดนี้เนาะ <laughs> นี่ทุกคนเห็นปูไหม มันวิ่งไวมากเลยนะคะ ที่นี่น้ำจะลดแล้วก็ขึ้นไวมาก นี่ปูอยู่ที่ก้อนหินนะทุกคน ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะคะ อันนี้น้ำลดนะ มันจะเดินได้ไหมจะลองเดินลงไปดู ปูแบบวิ่งไวมากเลย นี่ตะอยู่ตามซอกหินนะคะ ปูตัวแดงอะ่ะ แต่จะไม่ใหญ่เท่าไหร่ ที่เราเห็นเป็นเศษๆนี่คือ ติดที่ก้อนหินนี่คือหอยนางรมนะคะ ทุกคน เด็กๆก็เล่นน้ำกันนะ มีต้นมะพร้าวด้วยนะคะ ต้นมะพร้าวแต่ว่า ลูกมันไม่ใหญ่เหมือนบ้านเราเนาะหรือว่าน้ำมันเค็ม เดี๋ยวไปเบิ่งปูกันค่ะพี่น้องค่ะ มันจะเดินได้ไหมนี่ แบบว่ากลัวแบบดินแบบ หลุบลงไปอย่างนี้นะคะ ไม่หลุบไม่หลุบได้อยู่ ย่อง ย่องย่องไปนะ เอาปูไปหมดแล้ว นี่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 ทุกคนดูนี่ ในก้อนหินนะคะนั่นวิ่งอยู่ นั่นนั่นสองตัว เข้าไปในก้อนหินไวมาก นี่นะคะ นี่นะ เห็นไหมคะ เยอะอะ เดี๋ยวจะเอาก้อนหินออก ไหนดูสิ โอ้โห หนักจังเลยอะ มันเคลื่อนไม่ได้ไปแล้ว นี่ไฟเนี้ยไวเหมือนกันนั่นนะ นะอยู่ใต้ ข้างล่างอะไม่รู้เห็นไหมนะทุกคน ตามซอกก้อนหินนะคะ นี่ค่ะ ปูถ่ายปูให้เพื่อนดูด้วยนี่ มาเดินเล่นนะคะ ตอนเย็น อุ้ยเยอะอยู่นะ แต่ว่าจะอยู่ในซอกหินอะนี่ อยู่ในซอกหินนะคะ ทุกคน น้ำลดนะ อุ้ยเยอะอยู่ นั่นนั่นนั่น มันตัวดำๆลืมไปว่าเราสูงเขาก็มาพายคายักเล่นนะ แต่ไม่ได้เอาลงค่ะวันนี้ทุกคนค่ะ ไม่ได้ยกลงมาเนาะ นี่นี่นี่มาดูปู นี่ค่ะ อยู่ในใต้ก้อนหินนี่ เห็นไหมทุกคน นี่นะ ตาฮักบ่ น่ารักอยู่นะทุกคนนี่ชอบมาถ่ายเล่นนะ ตรงนี้ก็มี นั่นน่ะอยู่ใต้ก้อนหิน เห็นไหมคะ <laughs> นี่ด้วย ตัวใหญ่นะนั่นน่ะ อยู่ในนั้นนะทุกคน 2-3 ตัว เยอะอยู่ นกก็เยอะนะ เดี๋ยวลองเดินไปตรง นั้นดูนะทุกคน นี่ตรงนี้ด้วย อุ้ย มันแบบวิ่งไวอ่ะ อันนี้เป็นหอยนางรม หอยนางรมที่ติดอยู่ที่ก้อนหิน เคยเอามีดมางัดดูนะคะ มันก็กินได้นะ แต่ว่าไม่กล้ากินอ่ะ นี่เห็นไหมทุกคนมันตาแดงนะ ทำไมเป็นปูตาแดงก็ไม่รู้นะ ไม่รู้พันธุ์อะไร โอ้ยน้ำลงเยอะ น้ำลงเยอะเลย ปูเยอะจริงๆ โอ้โห ต้องดูดีๆนะ อยู่ในใต้ก้อนหินนะคะ นั่นนะ เต็มเลย แบบยั้วเยี้ยยั้วเยี้ย นี่ปูน้อยๆนะ น้อยๆน้อยๆ ลมเย็นแล้ว น้ำลด นี่ตรงใต้ก้อนหินนี่ก็มีอีก เห็นก้างเขาเรียกว่าอะไรนี่แต่ตัวเล็กนะ วิ่งนี่นะคะนะอยู่ใต้ใต้ ให้ทุกคนดู ปูทะเลเนาะ ปูทะเลปูทะเล นี่เหมือนซากปะการังเลยนะคะเนี่ย โอ้โหปูเยอะนะเยอะจริงๆ เยอะอยู่เพื่อนๆนะคะ อยู่ในใต้ก้อนหินอะ <laughs> อันนี้เป็นก้อนหินนะ นี่น้ำลดเดี๋ยวน้ำก็ขึ้นแป๊บเดียวไม่กี่ชั่วโมงค่ะ น้ำขึ้นลงไวมาก นะปู เดี๋ยวไปดูปูตรงนี้ก่อน แต่มันเป็นสีแดงเนาะ เพราะว่าเข้าไปในใต้ก้อนหินน่ะนี่ทุกคนเห็นไหมคะนี่ เยอะอยู่นะคะ ไวมาก อยู่ตามใต้ก้อนหินน่ะ น่าจะไปดองใส่ ส้มตำนะคะ <laughs> เดี๋ยว มันต้องเอาอะไรมาจับถุงมือเนาะ อุ้ยหอยนางรมก็เยอะอยู่นะ เดินเล่นค่ะเพื่อนๆ ออกกำลังกายไปด้วย ดูนู่นดูนี่ไปค่ะ นี่หอยนางรมมันจะเป็นแบบนี้นะคะ มันจะติดกับก้อนหินแบบนี้ แต่ถ้าเราแกะออกมามันก็มีเนื้อหอยนางรมอยู่นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ พาพี่น้องเพื่อนๆมาเบิ่งปูค่ะ น้ำลดเนาะ ก็เลยมาถ่ายปูให้เพื่อนๆได้ดูกัน ไปเดิน ชายหาดแล้วค่ะทุกคนค่ำแล้วจะ5 โมงเย็น6 โมงเย็นแล้ว ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ หากชื่นชอบวิดีโอก็ ฝากกดไลค์หน่อยด้วยจ้ากด Subscribe เนาะ เป็นกำลังใจ ให้สาวมุกดาหารเรื่องเล่าในต่างแดน ทำคลิปออกมาอีกนะคะ ก็ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพเนาะ อยู่บ้านดูแลสุขภาพนะคะผ่านช่วงเวลานี้ไปด้วยกัน สำหรับคลิปนี้ก็ ลาไปก่อนค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะ
Maybe you can.